สวัสดีครับ สำหรับโครงการประกวดหมู่บ้าน ของตำบลพรหมพิราม หรือโครงการหมู่บ้านสะอาด หน้าบ้านน่าอยู่หลังบ้านน่ามองนะครับ ก็ มีหมู่บ้านเที่ยวประกวดทั้งหมด 15 หมู่บ้าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนในตำบลพรหมพิราม มีการรู้จักกำจัดขยะด้วยตัวเอง เนื่องจากตำบลพรหมพิรามนั้นยังไม่มีที่ทิ้งขยะประกอบกับเป็นนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกที่จะให้มีการลดปริมาณขยะ หรือโครงการเมืองพิษณุโลก สะอาดอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนตำบลพรหมพิรามรู้จักแยกขยะ เปียกขยะแห้งสองประเภทนี้คือขยะต้นทางทำให้เกิดการลดปริมาณขยะในพื้นที่ตำบลพรหมพิรามได้อีกประการหนึ่ง ดังนั้นจึงได้เกิดโครงการประกวดหมู่บ้านสะอาด หน้าบ้านน่าอยู่หลังบ้านน่ามองขึ้นครับ ทีนี้ก็
ค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ก็คือผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดหมู่บ้านขององค์การบริหารส่วนตำบลพรหมพิรามนะคะ ค่ะดิฉันเบญจพรวรรณเอกนะคะ หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปจากอบต.พรหมพิรามค่ะ
และดิฉัน
และน้อง
นางสาวปัสยาคำศรีสังค่ะ เจ้าพนักงานสาธารณสุขค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่ พิธีการสัมภาษณ์นะคะ อยากให้น้องเตยนะคะ ในฐานะที่เป็นเจ้าของโครงการนี้นะคะ ได้พูดถึงที่มาที่ไปของโครงการสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลพรหมพิรามนะคะ ได้จัดทำโครงการประกวดหมู่บ้านประจำปี 2564 นะคะ หรือโครงการหมู่บ้านสะอาดหน้าบ้านน่าอยู่หลังบ้านน่ามองนะคะ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็เพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชน เพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย และสนับสนุนให้ประชาชนในหมู่บ้านนะคะ มีการพัฒนาหมู่บ้านของตนเอง และสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนค่ะ และบัดนี้นะคะ โครงการประกวดหมู่บ้านสะอาดหน้าบ้านน่าอยู่หลังบ้านน่ามองนะคะ ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว และมีครัวเรือนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากโครงการนี้นะคะ ได้แก่หมู่ที่ 1 ตำบลพรหมพิราม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกนะคะจำนวน 2 ครัวเรือนค่ะ ก็คือครัวเรือน คุณบุญสมสิงหเดช บ้านเลขที่ 28 หมู่ที่ 1 ตำบลพรหมพิราม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกค่ะ และครัวเรือนที่ 2 นะคะ ครัวเรือนของคุณไพรัตน์อินพูนะคะ บ้านเลขที่ 33/1 หมู่ที่ 1 ตำบลพรหมพิราม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่วิธีการสัมภาษณ์นะคะ ก็ขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้รับเชิญจากท่านผู้ใหญ่ธวัชอินสมบัตินะคะ ได้มาร่วมในการนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ใหญ่คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ แล้วก็คุณพี่บุญสมนะคะ แนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ นางบุญสมสิงหเดชค่ะ บ้านเลขที่ 28 หมู่ 1 ตำบลพรหมพิรามค่ะ ได้ส่งบ้านเข้าประกวดกับทางอบตค่ะ
ค่ะ แล้วของคุณพี่
สวัสดีครับ
ไพรัตน์
ผมไพรัตน์อินทพูดนะครับ บ้านเลขที่ 33/1 หมู่ 1ครับตำบลวิรามอำเภอพรหมพิรามนะครับ ได้จัดส่งเข้าประกวดครับ โครงการบ้านน่าอยู่หลังบ้านน่ามองครับ
ค่ะ ก็ทางอบตก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางหมู่หนึ่งด้วยนะคะทางท่านผู้ใหญ่คะแล้วก็คุณพี่ทั้งสองด้วยนะคะว่า สามารถที่จะได้ ส่งเข้าประกวดและได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ อยากจะขอให้คุณพี่บุญสมก่อนกันแล้วกันนะคะว่า ช่วยเล่าถึงวิธีการทำอย่างไรให้บ้านเราเนี่ยร่มรื่นและก็น่าอยู่น่ามองค่ะ มีบรรยากาศน่าอยู่นะคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ทำความสะอาดเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต้นไม้ที่ปลูกนี่คือใครเป็นคนทำคะ
ก็ช่วยกันค่ะ
ช่วยกันกับ
ค่ะ
คุณสามีนะคะ ค่ะ แล้วของคุณพี่ล่ะคะ ทำยังไงให้บ้านร่มรื่นน่าอยู่ค่ะ ของคุณพี่ไพรัตน์อะค่ะ
ก็ทำมาเรื่อยๆครับทำตั้งแต่เริ่มปลูกอะไรก็ทำมาเรื่อยๆคอยตัดคอยแต่งกิ่งตรงไหนไม่ดีก็ตั
จ้ะ
ดดูว่าให้มันดีให้มันสวยงามครับ
ก็คือต้องทำเป็นประจำนะคะ
ทำประจำครับ
ค่ะ ถึงจะร่มรื่นแล้วก็สวยงามและน่าอยู่นะคะ ก็ อยากจะขอพูดถึงในด้านการบริหารจัดการขยะนะคะ ของคุณพี่บุญสมเนี่ยมีการบริหารจัดการมีการคัดแยกขยะยังไงคะ
ค่ะ ก็แยกขยะเปียกขยะแห้งค่ะ ส่วนขยะแห้งก็นำมาแยกระหว่างขยะรีไซเคิลกับขยะสารพิษอีกที
อ๋อค่ะค่ะมีการคัดแยกขยะนะคะ แล้วของคุณพี่ไพรัตน์นะคะ มีการทราบว่ามีการทำถังขยะเปียกนี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
มีครับก็จะคัดแยกว่า ให้ เศษอาหาร
ค่ะ
น้ำล้างจานอะไรเทใส่ถังหนึ่ง
ค่ะ
ครับแล้วก็ขยะทั่วไปถังหนึ่ง
ค่ะ
แล้วอีก กระถางที่ใส่กระถางสารพิษ
ค่ะ
ก็จะมีกระถางหนึ่งแล้วก็ถังรีไซเคิลกระถางหนึ่งครับจะคัดแยกเป็นทั้งถังไว้ครับ
ค่ะ แล้วก็ ขยะเปียกนี่
ขยะเปียกนะครับ
ค่ะทำยังไงคะ
ขยะเปียกก็ขยะเปียกอันนี้เราก็จะเอาไปใส่ทางโคนต้นไม้ ขยะเปียกนะครับ
ค่ะ
ขยะเปียกหมายถึงขยะที่ว่าเราคัดออกมาจากน้ำใช่ไหมครับอันนั้นมันจะเป็นขยะเปียก
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นเราก็จะไปใส่ตามต้นไม้กอไผ่ผมทำไผ่หวานนั่นไง
โอ
ผมก็จะไป้ราดตรงโคนไผ่หวานไว้ให้มันเกิดความชุ่มชื้นตรงกอไผ่หวานครับ
อือฮึ
ครับ
เป็นปุ๋ยอีกที
ส่วนขยะน้ำนั้นผมก็จะเอาไปเทใส่ถังที่ขุดไว้ใต้ต้นมะนาว
อือฮะ
ตรงนั้นเททุกเช้าเลยครับ
ค่ะ
ตรงนั้นพืชก็จะได้กินอาหารตรงนั้น
อ๋อ
เราไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยให้เลยเพราะว่าใน
ก็ไม่ต้องใส่
น้ำนั้นมีโปรตีนมีอะไรอยู่ในครบถ้วน
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ
ก็เป็นแนวคิดที่ดีนะคะ ที่นำขยะเปียกไปใส่ตรงต้นมะนาวเพราะว่า
บ้านน่าอยู่เนี่ยฮะ ผมคิดว่า น่าจะให้ทำมีโครงการนี้ต่อไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นผลดีสำหรับหมู่บ้านของทุกหมู่บ้าน เพราะว่าหนึ่งจะได้กระตุ้นให้กับ ลูกบ้านหรือชาวบ้าน เกิด การ
เกิดการกระตุ้น
ปรับป รุงของบ้านของตัวเองให้มีความสะอาดบ้านน่าอยู่ยิ่งขึ้นสมควรที่จะทำโครงการนี้ต่อไปครับ